สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับสวัสดีในช่วงของเวลา สิบหก นาฬิกากว่าๆนะครับกับในช่วงของการ รายการ The Charter by ดร.ชา สนามกฎหมายคุยกฎหมายกับผมดร.ชานะฮะมา เจอกันอย่างเช่นเดิม <laughs> มาเรื่องต่อไปท่านผู้ฟังนะครับเรื่องของ สนามกฎหมายต่อไปนะครับเรื่องของความเร็ว ความเร็วรถ นะครับ วันนี้ครม.นะครับเห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดความเร็วรถ ห้ามวิ่งเกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ประชุมครม.นะครับอนุมัติหลักการ กำหนดความเร็วของยานพาหนะตามที่ กระทรวงคมนาคมเสนอนะครับซึ่งมีหลายหลายประเภทนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ว่า จะเท่ากันนะมันมีอยู่ประมาณเจ็ดประเภทที่กำหนดความเร็วไว้นะฮะ ซึ่งร่างกฎกระทรวงฉบับนี้นะครับกำหนดความเร็วในการขับรถ ในทางหลวงแผ่นดิน ทางหลวงชนบท ที่มีทางเดินรถแบบจัดช่องทางเดินในทิศทางที่ทางเดียวกันนะครับตั้งแต่สองช่องทางคือพูดง่ายๆก็คือสี่เลนนะฮะข้างละสองเลนนะฮะและมีเกาะกลางถนนเฉพาะ แบบกำแพงกั้นหรือ barrier medium นะ และไม่มีจุดกลับรถเสมอเอ่อเสมอระดับถนน รวมทั้งการกำหนดความเร็วขั้นต่ำไว้ด้วยนะน่าสนใจ คือ เรามาดูที่ว่าเอ๊ะแล้วรถประเภทไหนจะมีความเร็วเท่าไหร่ความเร็วระดับสูงขั้นสูงความเร็วระดับต่ำเนี่ยกำหนดไว้เท่าไหร่ สำหรับ กฎกระทรวงฉบับนี้นะฮะท่านผู้ฟังร่างกฎกระทรวงฉบับนี้รายละเอียดของการกำหนดความเร็ว ก็คือว่า ในส่วนของการกำหนดความเร็วในการขับรถในถนนทางหลวงแผ่นดินทางหลวงชนบทที่มีทางเดินรถแบบจันจับแบบสองช่องทางนะฮะ ไปแนวเดียวกันพูดง่ายภาษาชาวบ้านเรียกว่าสี่เลนนะฮะสวนเลนละสองข้างละสองเลนนะครับ โดยกำหนดความเร็วไม่เกินประเภทของรถยนต์ดังนี้นะฮะรถบรรทุกที่มีน้ำหนักไม่เกิน สองพันสองร้อย กิโลกรัม นะครับและก็รถบรรทุกคนโดยสารเกินสิบห้าคน ให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็รถบรรทุกนะฮะแล้วก็ รถบรรทุกผู้โดยสารไม่เกินสิบห้าคนนะครับให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง รถบรรทุกคนโดยสารเกินเจ็ดคนแต่ไม่เกินสิบห้าคน ให้ใช้ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรถในการที่ ชักจูงรถอื่น นะรถ รถยนต์สี่ล้อเล็กหรือรถยนต์สามล้อ ให้ใช้ความเร็วไม่เกินหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง นะ ขณะที่รถจักรยานยนต์ ให้ใช้ความเร็วไม่เกินหกไม่ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะรถจักรยานยนต์ที่มีกำลังเครื่องยนต์ตั้งแต่สามสิบห้ากิโลวัตต์ขึ้นไป หรือมีขนาดความจุกระบอกสูบรวมกันตั้งแต่สี่ร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรขึ้นไปให้ใช้ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะฮะรถโรงเรียน รถรับส่งนักเรียนให้ใช้ความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง รถยนต์อื่นๆที่ไม่อยู่ในข่ายดังกล่าว ข้างต้นให้ใช้ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นไหมคือถ้าท่านไม่ได้อยู่ในเจ็ดอย่างที่ผมพูดมานะฮะท่านสามารถใช้ความเร็วเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าท่านอยู่ในเจ็ดประเภทนี้ นะตามที่ผมพูดมา ความเร็วก็จำกัดตามประเภทรถ เช่นเดียวกัน โอเคนะฮะ ไม่ใช่ว่าทุกคันจะใช้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะฮะ ก็เป็นเรื่องของรถยนต์คันอื่นที่ไม่ได้อยู่ในเจ็ดประเภทที่ผมพูดไปแล้วนะฮะ สามารถใช้ความเร็วได้หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอเคนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพิมพ์ตัวหนังสือลง ลงไปด้วยนะครับท่านจะรู้อ๋อถ้ารถบรรทุกนะครับ ความเร็วได้ความเร็วไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับรถบรรทุกผู้โดยสารเจ็ดคนถึงสิบห้าคนความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง รถลากจูงรถสี่ล้อเล็กรถยนต์สามล้อไม่เกินหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงรถจักรยานยนต์นะครับไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะฮะส่วน ทางด้านของบิ๊กไบค์ นะฮะได้ไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง รถโรงเรียนรถรับส่งนักเรียนไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรชั่วโมงต่อชั่วโมง ส่วนรถยนต์อื่นๆไม่ได้อยู่ในข่ายข้างต้น ให้ใช้ความเร็วได้ที่เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นไหมน่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ ขณะเดียวกันก็ได้กำหนดความเร็วขั้นต่ำสำหรับช่องขวาสุดของทางเดินรถในทางหลวงนะครับในทางทางหลวงนะฮะซึ่งแบ่งช่องเดินรถในทางเดียวกันตั้งแต่สองช่องทางขึ้นไป ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็หมายความว่าถ้าคุณจะวิ่งช่องขวาเมื่อไหร่ นะในกรณีที่มีสอง สองช่องทางนะครับมุ่งหน้าไปทางเดียวกันเนี่ยนะ คุณจะใช้ความเร็วไม่เกินนะไม่ต่ำนะคะหนึ่งร้อยกิโลเมตรชั่วโมงนะหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะดังนั้นรถเต่าทั้งหลายรถขายโอ่งทั้งหลายนะครับ ก็อย่าไปวิ่งเลนขวาเอานะ <laughs> ก็บีบแตรไล่เอานะ ส่วน เขตป้ายทางที่มีป้ายเครื่องหมายจราจรที่แสดงว่าเป็นเขตอันตรายหรือเขตให้ ขับรถช้าๆให้ลดความเร็วลงและเพิ่มความระมัดระวังขึ้น ตามสมควรอันนี้เป็นเรื่องของความดุลพินิจเลยนะฮะ ส่วนในกรณีที่มีเครื่องหมายจราจรกำหนดอัตราความเร็วขั้นสูงต่ำกว่าที่กำหนดไว้ข้างต้นไม่ว่าตลอดทางเดินรถหรือช่วงใดช่วงหนึ่ง ให้ผู้ขับขี่รถทุกประเภทขับไม่เกินอัตราความเร็วขั้นสูงที่กำหนดไว้ในเครื่องหมายจราจรนั้น ยกเว้นในกรณีที่ไม่สามารถปฏิบัติได้เนื่องจากมีข้อจำกัดเรื่องปริมาณรถหรือเหตุขัดข้องอื่นอันมีเหตุผลสมควรแก่กรณี นะ ซึ่งการกำหนดเครื่องหมายจราจรนั้นต้องแสดงให้ผู้ขับขี่เห็นได้ชัดเจนก่อนถึงทางเดินรถหรือช่วงที่กำหนด ในระยะเพียงพอที่ผู้ขับขี่จะสามารถลดความเร็วเพื่อ ปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรนั้นได้และต้องแสดงเครื่องหมายเป็นระยะตลอดจนสิ้นสุดทางหรือ ช่วงที่กำหนดอ่าโอเคนะครับก็สรุป นะครับยังเป็นร่างกฎกระทรวงอยู่นะครับ นะครม.เห็นชอบในร่างกฎกระทรวงกำหนดความเร็ว ดังนั้นก็ต้องรู้ว่ามีการประกาศเป็นราชกิจจาเมื่อไหร่นะครับก็จะมีผลบังคับใช้ทางกฎหมายเมื่อไหร่ก็ต้องติดตามดูแต่ตอนนี้ ยังไม่ประกาศนะฮะ ถ้ายังไม่ประกาศในราชกิจจาก็ยังถือว่าไม่มีผลบังคับใช้ นะต้องรอ รอก่อนนะครับขาขาซิ่งขาลุยทั้งหลายรอก่อนนะ โอเค
ชาลอ ไอ้หนุ่มหน้ามน คน ประโคนใจ น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชลอตชา ชาลอชา น้ำตชาลอชา ชาลอชา น้ำตชาลอชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา สู่โชคชะตา สมญานามตามลำเลือง เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาโลชา Doctor ชาโลชา ชาโลชา Doctor ชาโลชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ดรชาลอ ชาลอชาลอ Doctor ชาลอชาลอ Doctor ชาลอชา ชาลอชา Doctor ชาลอชา ชาลอชา Doctor ชาลอ